สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราจะเล่นเกมแบบไซตามเกม Roblox map ไซตามะ
ไหน
อ๋อ
อาจยังเลย
อัดแล้ว มาเลยมา กระจอกอ่ะเอ้ย โอ้ย ไอเทส
ก็สู้กันอยู่
โป้ง มึงอยากจะถังขยะเปล่า มึงมาเอ้ยบู เออ เฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย
ฟิวไปดาวอังคาร
แม่งเอ้ย
ทำไมกูตื่นสายใจแล้วว่าเยอะ
แอมไอ้นั่นอะไรนั่นน่ะ มึงมา <laughs> แอมมาดูนี่ปะ
มึงอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
เออ เอ้ย
มึงว่ามันชื่อมึงจะเจอเข้ามึงด้วย
เหรอ เพลงอะไรมันมานั่นน่ะ ไอ้โอ้ยเหี้ยต่อยหน้ากูอีกนะเหี้ย มึงไอ้นี่เป็นไอ้เทปเป็นไซตามะ นี่กูต่อยสักครั้งดิเหี้ย โอ้ย เหี้ย กูเราจะเอาถังขยะอยู่ดีๆไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้
เออกูใช้มึงมันเอาจริงหรือยัง
จริง
มันพร้อมแล้วมันเต็มหลอดแล้วนะ
ไม่เต็มหรอกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตีกูเหี้ย
นี่ไงพูดไปว่าในผู้ชมจะได้
งั้นเจ้าถังขยะทำอะไรเหรอ
เอาเจ้าไปโยนก็จะขว้างใส่ไงแบบเนี้ย แบบ
ไม่โดน
ไม่โดน
ไอ้เทสเนี่ยมึงเจอกูนะ
เก้าอี้ไปฟาด
นี่เราไม่ได้เก้าอี้มันไม่ได้
ทำไมต้องไปถังขยะวะเก้าอี้มันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
มันหยิบได้
กู หยิบอะไรไม่ได้กูจะไม่ต้องหยิบเรื่องโง่
โอ้ย
เปียง
<laughs>
ไม่ต้องมาหัวเราะสัตว์หัวเราะหัวเราะไปไฟ
ทำไมอ่ะหัวร้อนไม่ได้เหรอ
โอ้ยไอ้สัตว์ ไม่ไอ้หัวเราะไม่ใช่มึง
เฮ้ย
เปียงโอ้ยไม่โดน
เปี้ยงอะไรเปี้ยงอะไร <laughs> มึงโดนแน่เทส
ใส่เทอร์โบแล้วนะอายัดเทอร์โบใส่แล้ว
ไม่ต้องไป ไอ้สอนกูไม่อยากให้ spoil ดูเฉย
เอออย่า spoil อย่า spoil
โอ้โหโวย
โอ้ยมึงฟังแล้วถ้ามึงไม่ฟังก็มึงไปไกลเลย ไปนั่งเล่นตรงอื่น
ไม่
เองก็อย่า spoil ดิโอ
ไม่เป็นไรมึงไม่ไปกูก็ไปเอง
เท็ดมึงมาเลย <laughs> แตก สะใจชิบเป่งเลย
เฮ้ยอย่าเอาไปใจฉันจากขยะนี้เอออย่าคิดทำไมล่ะ เออคิดทำไมเล่นแต่หนังขยะ
ที่กูชอบเล่นถังขยะ
มึงรู้วิธีเก็บรู้วิธี นี่มึงก็
โอ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูอีกนะเหี้ย
อย่าดีนะไอโอ๊ต
โอ้ ไอ้เฮ็ด เหี้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยโดนเหล็กอีเอ้ย
ตาย
โอ้
กูคิดว่าจะได้สอยแล้วละ
โล่งใจ
อย่า spoil ดิเอ็ม
รู้ไม่ปล่อย
เอ้ยมึงอย่า ไว้กูไม่โดนไว้ เดี๋ยวกูเอาหมัดกูไป
ได้นะ
เอ้ยเทกูไม่
ระวังเออ ตาย
เต็มหน้ากูอีก
ไอ้สันหูปลาไฟสัตว์
เกือบตาย
กูยังไม่ตาย
เอาเยอะ
โอ้โห
ตายจริงไอ้เหี้ยคราวเนี้ยตัวหายไปเลยเหลือแต่ขา
เรื่องของมึง กูบอกว่าอย่า spoil ดิวะ
เออ
ไม่บอกมึงแล้วนะไอ้เหี้ย
อันนั้นมันเรียก spoil เหรอ
มึงไม่เต็มกูรู้นะว่ามึงไม่เต็มแต่ก็อย่า spoil สิเขาเล่นเกม
อันนั้นมันเรียก spoil เหรอ
โอ้ยมึงอย่ากวนตีนกูนะไอ้สัตว์
โอ้ยอย่ากลัวได้ไหมเนี่ย
อ๋อมันก็จริงไปหลังอันนั้นมันเรียก spoil จริงเหรอถามก่อน
ไม่ spoil หรือ spoil ก็อย่าพูดมากก็ดูเฉยๆอ่ะดูไปเฉยๆเป็นไหม
เออดูเฉยๆเป็นไหม
ไม่
เออไม่ได้มึงไม่ต้องมาดูนะ
อยู่ดี
ได้มันกลัวตีนกู
ก็กลัวตีนมึงก่อน
ซื้อน้ำไหม
โอ้ยเหี้ย
ใช่ปะ
ไอ้เลยดีเพื่อน เอาไม้ปิดประตู
โม่โม่เงินจากใครเจ้าอ่ะ
จ้า
อ้าวใหญ่หูนะไอ้สัตว์
โอ้ย
อ้วนบอก
ได้นะเทสนะเทสนะ
เพชรจัดการไม่กู
การมึงอ่ะ
เอ้าจัดการทำไมอ้วนบอกได้
ไอ้เทสกูต่อยบ้างดิ
นั่นแหละอ้วน
ไปเก็บถังขยะอีกแล้วแต่มึงเหรอ
เหี้ย โอ้ยเต็มหน้ากูอีกนะเหี้ย
มีที่ไหน เรียกเลย
มาดิคว้ามาดิ
ออกมาดิเทส อ้าวเหี้ยเอ้ยมึงต้องเจอหมัดกูแล้ว โอ้ย โหยเย้ย
มันด่าแมวอีกเหรอลองเกินไปไม่รู้
อะไรกูไม่ได้พูด
น้อง
ที่นี่พูดคนเดียว
ไอ้
มึงเล่นรุนแรงอีกแล้วใช่ไหม ไอ้เทสมึงมา
ไปหาเล่นดีกว่าวันนี้มีเงินซื้อน้ำ
พระไอ้พงศ์สุนทร
เนี่ยดังเนาะ
เทสแบตเองเหลือเท่าไหร่ดูดิ
ดังอยู่ดิ
50แล้วไง จากแบต60แล้ว50
แบตกูเหลือ60
จิ้มฟาด อักกึ่ง
อยู่ไหนวะ
ทำไม่ตายไอเด็กเนี่ย
เอาไหมเบิ่ง
ไม่เหลือ
นะต่อไปทีม สองครับผม เพลงอะไรเนี่ยเพลงโปรด น้องไส้ เพลงโปรดเก่า เพลงแก่ๆของคนแก่ๆแบบมึง
อะไร
เออ ก็เป็นของใครของมันครับ เอ้ยเฮียกูจะว่าแล้วทำไมถึงหยิบไม่ได้วะเฮีย
มาไม่มา
ยังไม่ตายวะ
มึงแค่หลอกมันเฉย
กูบอก
มึงแค่หลอกมันเฉย
อย่าพูดมาก
กูยังไม่อยากพูดมาก
มึงปิดได้
เฮ้ย
เปลี่ยนที่ไหมเอิร์ธ ได้ไกลหายเลย โอ้ยเฮียพูดไม่เกิดขนาดนี้พูดไม่ฟังไม่อย่าเลย
เอ้ยชอบ spoil นะเฮีย
มึงพอมึงตายมึงก็บอกกู spoil
ก็ดูเฉยๆเป็นไหม
เออ
ไม่
มาแลกกัน
เกลียดทางขยะนี่ชิบเป่งเลย
กูว่าทำไมถึงไม่มีใครแล้วกับมึง
เจ็บได้
เสียง มีโหเหี้ย พูดนี้จะไปกี่
เออต่อไปมึงเรียนอะไร
เนียนจัด ไอดีมันเนียน วิชาเนียนเนียน
เล่นมาแม่คือ
นั่งนี่แหละปะเทสปะ
เฮ้ยพี่พี่ของซี่
มึงเอ้ยมดกูกัดอีกได้เหี้ย อึ้งเอาชีวิตโดนชิบหายแล้วกู <laughs> ได้เลยได้ <laughs> ยา
เออจ้า
เอออัดอยู่อัดอยู่ นี่เอาหมัดกูไป <laughs> ก็สะใจเลยว่ะ โป้งเนี่ยจัดการมันลูกน้องเองก่อน เฮ้ยฮิปปี้ดอน โอ้ย เจ๋งเลย โอ้ยเยอะเจ็บเลย
ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดทางการนิดนึงนะคะ นักเรียนคนใดที่ทำบัตรสแกนหล่นหายบริ
ไม่มีเพราะไม่ได้มา
หน้าโรงอาหารนะคะ สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ค่ะ
บัตรกูอยู่ไหนวะ
ประชาสัมพันธ์ย้ำอีกครั้งนะคะ นักเรียนคนใดที่ทำบัตรสแกนหล่นหาย สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ที่ห้อง
ของมือมึงอ่ะ
อ้าวอ้าว
ประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ค่ะ
น้ำกูนะไอ้เหี้ย
เออ โอ้โห
แดกโอ้ยเหี้ยเก่า
อ
น้ำแข็ง
ี
เก่า
หนังของอื่นไม่ทั่วเลยเออไปอย่าไปอยู่ที่อื่นไปที่นี่ทำของ
กูไม่ใช่หอยกูไม่หาเออ
เออยี่แม่ง
เอาเนี่ยเดี๋ยวจะไป
โอ้
แม่งเอ้
ซื้อ
ขอแม่ง
ยเอ้าแล้วขวดน้ำหายไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ไอ้
ไม่ใช่ละ
โอ้มันขโมยไปแล้ว
ข้างบนกินแล้ว
เออ
เออจะไปอยู่ที่อื่นไปที่นี่ไม่
น่าสงสาร
ไม่ด่าของ
ทำของเสียหายหมดไปหมดไปทั่ว
เงิน
น่า
เลย
ก็ขอไอ้เหี้ยขอ
สงสารน้อง
แม่งเอ้ย
แม่ง
กูแบบ
ร้านที่มี
มึงเนี่ย มาถึงมึงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เออน้ำมันกินจะไม่ค่อยได้เข้าไหนมันก็ทำของ
เออ
เงินก็ขอไอ้เหี้ย ขอทุกอย่างเนาะไอ้สัตว์ เน็ตก็ขอเขา เออ มาเด็กก็เล่น
เออลุงเดี๋ยวกูไปซื้อลูกชิ้นก่อนเดี๋ยวกูพา เอิร์ธจะพากูก็ได้เอิร์ธ
เออ นั่นตรงนี้ไม่ร้อนเหรอวะ
อืม มันร้อน เออเล่นอาวีไหม
เราเล่นโรบอกกับไอเทสอยู่
เออได้เล่นอาวี
เล่นดี
กูอยากเล่นเนี่ยว่ะ
อ้วนแล้วล่ะ เรากูมาต่อยกับข้าเลย <laughs> เออ ตัวที มาเหรอ
วันนี้มดเลย
เออ ระวังร้อนนะ อุ้ยเชี่ย
ร้อนนะแทน
นั่งเลยเดี๋ยวมันก็หายร้อนเลย ตามใจ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังนายฉัตรชัยแสงงามนะคะ
อีกแล้ว
ให้ไปรับบัตรประชาชนที่ป้อมยามในเวลานี้ค่ะ
เฮ้ย
ประชาสัมพันธ์ย้ำอีกครั้งนะคะ นายฉัตรชัยแสงงามให้ไปรับบัตรประชาชนที่ป้อมยามในเวลานี้ค่ะ และประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนคนใดที่ทำ power bank หล่นหาย เป็น power bank สีชมพูมีคนเก็บได้สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ค่ะ ประชาสัมพันธ์ย้ำอีกครั้งนะคะ นักเรียนคนใดที่ทำบัตรประชาชนหล่นหาย
เขาเห็นเพื่อนเขา
สามารถมาติดต่อ ขออภัยค่ะ นักเรียนคนใดที่ทำ power bank หล่นหาย สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ที่ ห้องประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ค่ะ
มึงตายแล้ว
ไหนเล่นเราบอกไหม
ขอบคุณค่ะ
เล่นพี่ปายไหม
สุดท้ายแบบ ถ้ากินก็ไม่ได้หรอก
เล่นปะ
หลอดกูเต็มแล้วเว้ย
เออเล่นไปเถอะ โอ้แพ้ก็ช่างมัน
เย้
เขาบอกว่าให้เองไปตัดอยู่นี่ ยังไม่ตายไม่มีกันไกล ยืมไหมล่ะ ยืมเพื่อนดีๆ ไม่มีหรอก แต่เกม
ของเยอะ
เออ
ยังอยู่